สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาสาธิตวิธีการใช้งานโปรแกรม AREA นะคะของกล้อง TOTAL Station ค่ะยี่ห้อ DADI รุ่น ดี ที เอ็ม หนึ่งห้าสอง เอ็ม ค่ะโปรแกรม AREA นะคะจะเป็นโปรแกรมการหาค่าพื้นที่นะคะที่เราต้องการทราบค่านะคะอย่างเช่นหาพื้นที่สี่เหลี่ยมนะคะ จะที่จะต้องมี อย่างน้อยนะคะสามจุดขึ้นไปค่ะ อันดับแรกนะคะกดไปที่เมนูค่ะ เลือก เอฟ หนึ่ง โปรแกรมนะคะเลือก เอฟ สาม AREA ค่ะ แบบ เอฟ หนึ่ง นะคะไฟล์ Data นะคะจะเป็นแบบดึงไฟล์นะคะที่มีแล้วนะคะมาใช้นะคะหรือว่า เอฟ สอง จะเป็นแบบ ยิงแบบที่พื้นหน้าที่จริงนะคะ กด เอฟ สอง ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเล็งกล้องนะคะไปยังจุดที่หนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะกด เอฟ หนึ่ง ต่อไปนะคะให้เราเล็งกล้องนะคะไปยังจุดที่สองค่ะเมื่อเราเล็งกล้องไปยังจุดที่สองแล้วนะคะให้กด ยิงเหมือนเดิมค่ะ เมื่อเล็งกล้องไปยังจุดที่สามนะคะก็กด เอฟ หนึ่ง ค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็จะได้ค่าพื้นที่มานะคะที่ที่เราหานะคะ ก็ถ้าเราต้องการที่จะยิงจุดต่อไปนะคะก็กด เอฟ หนึ่ง เอ็ม อี เอ เอส ได้เลยค่ะหรือว่า Unit นะคะจะเป็นแบบ เปลี่ยนหน่วยนะคะ ก็จะมีให้เลือกหน่วยต่างๆนะคะจะเป็นเมตรนะคะหรือว่าจะเป็นฟุตก็ได้ค่ะ สำหรับวิธีการใช้งานโปรแกรม AREA เบื้องต้นนะคะก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาเลือกชมสินค้าได้ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน ค่ะ ร้านของเราจะตั้งอยู่ในโครงการบิสโซซอยบางนาตราด ยี่สิบสาม หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ ห้า สี่ สอง ค่ะ ขอบคุณค่ะ